การดูแลสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุเป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งหากเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เช่น ผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย หรือผู้ป่วยติดเตียงที่มีภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำ หากทำความสะอาดช่องปากได้ไม่ดี อาจเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ และส่งผลร้ายต่ออวัยวะสำคัญในร่างกายได้ค่ะ ฮาวทูสมองใสใจสบาย อี พี นี้ชวนมาเรียนรู้วิธีดูแลสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง กับรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดอกเตอร์อรพินท์โคมิน ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมผู้สูงอายุ คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ก็มา define ของคำว่าพึ่งพิงก่อนเนาะว่าจากที่ว่าเรามี life spectrum ที่ว่าทุกคนอยู่ติดสังคม แล้วก็มาติดบ้านติดเตียงนะเราก็จะเริ่มทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็คงจะขึ้นอยู่กับว่ายาที่ทานเป็นยังไงมันมีส่งผล ทำให้ปากแห้งได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหน มีการรักษาอะไรที่ทำให้ส่งผลกันต่อสุขภาพช่องปากได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการที่ว่า ฉายแสงเนอะการเคมีบำบัดหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้น้ำลายในช่องปาก หรืออาจจะบริเวณที่รักษามันใกล้เคียงทำให้ต่อมน้ำลายมันยิ่งผลิตน้ำลายได้น้อยลง แบบเนี้ยก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของความชื้น เรื่องของการติดเชื้อในช่องช่องปากนะคะสองอันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง หมายความว่าจะต้องแปรงฟันให้ดี ใช้การทำความสะอาดซอกฟัน ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์การใช้อุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นผ้าก๊อซผ้าก๊อซเปียกผ้าก๊อซแห้งในการเช็ดลิ้นในการเช็ดกระพุ้งแก้มนะคะบางบางกรณีเช่นผู้สูงอายุที่ไม่ได้รู้สึกตัวมาก อาจจะมีการกัด กัดมือไม่ยอมอ้าปาก อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาหลักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากัดมือกัดนิ้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมีอุปกรณ์เช่นแบบช่วยให้อ้าปากได้นิดนึงนะคะ อย่างเช่นเหมือนเป็นโฟมยางอะไรที่ให้คนสูงอายุเนี่ยกัดเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่หลักการคือถ้าไม่ยอมอ้าปากอย่าเพิ่งพยายามไปทำอะไรให้อ้าปากไปง้างไปอะไรคือคือก็จะมีการต่อต้านนะคะก็จะเป็นแบบรออารมณ์ดีรอทีเผลอค่อยๆบอกกล่าวเพราะบางท่านเนี่ยก็เข้าใจฟังรู้เรื่องค่อยๆบอกกล่าวว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างเหมือนเราทำฟันทำความสะอาดให้กับเด็กๆนะคะมันก็จะมีการค่อยๆเอาเข้าไปในช่องปากทำความสะอาดเพราะฉะนั้นสองหลักใหญ่ๆก็คือทำให้ช่องปากชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ช่องปากไม่มีการติดเชื้อหรือมี เชื้อโรคสกปรกหรืออะไรที่มันมอมแมมนะคะ ถ้ามีฟันเทียมก็จะต้องเอาฟันเทียมถอดได้ออกมาล้างทำความสะอาด ในตัวฟันเทียมเองอ่ะก็อาจจะต้องแช่เม็ดฟู่นะคะ ซึ่งโอเคมันมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันคุ้มค่าเนื่องจากว่าการทำความสะอาดโดยที่แช่เม็ดฟู่ทำความสะอาดเนี่ยมันจะช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราที่อยู่ที่ชิ้นงานฟันเทียม ซึ่งอาจจะเป็นพลาสติกทั้งหมดหรือเป็นพลาสติกกับโครงโลหะนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปไม่งั้นมันจะเหมือนเอาแหล่งของเชื้อโรคใส่เข้าไปอมอยู่ในช่องปาก อันนั้นจะอันตรายกว่าเดิม ขึ้นอยู่กับความรุนแรงหรือลักษณะของความเป็นสมองเสื่อม คือถ้าเกิดบางท่านเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดี ก็ ก็จะทำได้ไม่ยากมากนะคะ ตามหลักการที่เรา เราได้คุยคุยกันไปแล้ว แต่บางท่านเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว หรือว่าไม่ให้ความร่วมมือ คือการแปรงฟันทำความสะอาดอ่ะ มันอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าเหมือน เหมือนเป็นเด็กๆว่ากินข้าวเสร็จต้องวิ่งไป เอ่อ แปรงฟันทำอะไรให้เสร็จเป็น step เป็น routine อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันจะอาจจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ เพราะฉะนั้นยังอารมณ์ไม่ดีก็ไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวอารมณ์ดีดูหนังอาจจะเปิดทีวีหรือทำอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกเพลงให้ผ่อนคลาย แล้วโอเคงั้นเรามาทำความสะอาดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีคงจะเป็นเทคนิคของการเบี่ยงเบน เทคนิคของการปรับพฤติกรรม สิ่งที่เราจะดูเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ แปด เรื่องก็คือเรื่องของริมฝีปากว่าริมฝีปากไม่แห้งไม่แตกมุมปากไม่แตกไม่มีน้ำลายไหลมากองนอนอ้าปากปากแห้งเป็นเป็นแบบเอ่อริมฝีปากแครกแครกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองก็คือลิ้น ซึ่งถ้าเขาแลบลิ้นเขาให้ความร่วมมือยังแลบลิ้นมาก็ดูลิ้นได้ แต่ถ้าไม่ได้นอนติดเตียงก็จะต้องขออารมณ์ดีๆ หรือว่าโอเคร่วมมืออ้าปากไม่ได้แบบเป็นเม้มปากไม่ไม่อ้าไม่ได้อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปฝืนนะคะ ถ้าอ้าปากได้แลบลิ้นออกมาให้ดูได้ก็จะเป็นผ้าก๊อซที่จับพลิกลิ้นดูมีรอยตรงไหนแล้วไปกัดงับคนไข้คนไข้กัดงับแผลตัวเองที่ที่ลิ้นหรือเปล่านะคะ ลิ้นสะอาดไหมเอาผ้าก๊อซเช็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันไม่เป็นแหล่งเชื้อโรค อันที่สามก็จะเป็นกระพุ้งแก้มเยื่อบุช่องปากว่าแก้มเนี่ยข้างๆเหมือนมีฟันเอ่อบิ่นคมอะไรไหมที่ไปกัดทำให้บางที เหมือนไปตรวจดูก็จะพบเป็นเป็นเหมือนแผลอยู่ที่กระพุ้งแก้มนะคะ จากนั้นก็ตัวน้ำลายเนาะซึ่งถ้าเกิดนอนติดเตียงภาวะพึ่งพิง สิ่งที่จะดูได้ง่ายๆที่ที่บ้านมีก็คือเช่นเอาช้อนเหมือนช้อนชาที่เวลาเราชงอะไรเล็กๆอะเอาตรงท้องของช้อนอะลูบกับกระพุ้งแก้มข้างในอะค่ะ ถ้าลูบแล้วมันฝืดๆไม่ค่อยติด อันเนี้ยเรียกว่าปากแห้งนะคะ แต่ถ้าเหมือนเรามีมีน้ำลายหล่อลื่นดีเราลูบไปปุ๊บมันก็จะปรื๊ดออกไปอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าช่องปากชุ่มชื้นนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเป็นเกณฑ์อันหนึ่งที่จะใช้ดูได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำลายกับปากแห้งเนาะ อันที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของฟันธรรมชาตินะคะ ก็การเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมมันไม่ได้มันไม่ได้ด่วนไม่ได้เหมือนสโตรกที่แบบ ปัจจุบันทันด่วน แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้เวลาอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราตรวจพบแล้วว่าเริ่มที่จะมีภาวะสมองเสื่อม เราก็เริ่มให้ความสำคัญกับช่องปากกับซี่ฟันกับจำนวนซี่ฟันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของฟันเทียมที่ถอดออกมาดูนะว่าถอดออกมาแล้วเนี่ยมันมีความสกปรกมอมแมม หรือเวลาตอนใส่เนี่ยใส่ได้กระชับได้แน่นจริงไหม ก็อีกสองอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความเจ็บปวด ความสะอาดก็ดู overall ดูลิ้นดูแก้มดูอะไรต่างๆ ความเจ็บปวดเนี่ยอาจจะบอกยากนะคะว่าเขาเจ็บปวดหรือเขากัดหรือเขาทรมานหรือตรงไหนมันการที่ว่าอาจจะต้องใช้บางทีเหมือนเขาเรียกไฟส่องกบหรือมีอะไรไฟฉายที่บ้านนะคะ แล้วก็ position ของเตียงที่นอนนะคะเพื่อจะส่องเข้าไปแล้วใส่ถุงมือแล้วก็ตรวจดูเนี่ยก็อาจจะจำเป็นอยู่บ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับมีจำนวนซี่ฟันมากน้อยแค่ไหนนะคะ คือยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราเคยบอกว่าให้มีจำนวนซี่ฟันเยอะๆจะได้กินอาหารได้นะคะ แต่พอเป็นเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย ก็ก็ควรจะต้อง maintain ฟันที่มีอยู่ที่ดีๆอยู่เนี่ยให้มันดีต่อไป เพราะว่าการที่จะไปอุดไปทำอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอ่ะมันเป็นไปได้ยาก ซึ่งถ้าเกิดช่องปากสกปรกและสำลักอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะติดเชื้อในในปอดได้ง่ายกว่าคนทั่วๆไป เพราะฉะนั้นการรักษาช่องปากให้สะอาด แล้วก็ป้องกันการสำลักเนี่ยก็จะเป็นอันนึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยไม่ให้ไม่ให้ติดเชื้อในช่องปอดนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะไม่ได้ชอบที่มันเรียงของแล้วมันดู messy มันดูรกไปหมดดูไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอีกอันนึงที่จะช่วยได้ก็คือจัดเรียงไปเลยแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำบริเวณที่เราจะแปรงฟันอ่ะให้สะอาดเป็นระเบียบเป็นอ่างที่ค่อนข้างใหญ่ไม่ว่าจะยืนถ้ายืนได้ก็ยืนแต่ถ้ายืนไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องยืนเพราะว่าเราก็กลัวเรื่องของการพลัดตกหกล้มอย่างที่บอกว่าพอผู้สูงอายุเยอะก็มวลกล้ามเนื้อก็จะน้อยลงอาจจะเป็นการนั่งนะคะแล้วก็อยู่ที่อ่างเป็นอ่างที่ position ที่เก้าอี้สอดเข้าไปได้แล้วก็บ้วนน้ำได้มีมีบริเวณที่ใหญ่พอแล้วก็วางยาสีฟันแปรงสีฟันมีกระจกที่มองเห็นนะคะมีแก้วน้ำอย่างเงี้ยวางให้เป็นประจำเป็นลำดับตามนี้เลยอันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็แล้วก็ให้แปรงเองพอแปรงเองแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ดูแลมาเคาะช่วยแปรงด้วยอีกนิดนึงอย่างเงี้ยให้มันมีอะไรเข้าไปในช่องปากได้จากผู้ดูแลก็จะค่อยๆชินแล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆอะค่ะ เราคงต้องล้างมือให้สะอาด จากนั้นก็ดู เอ่อ position ของคนไข้เป็นสำคัญ ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่นอนติดเตียง แต่ถ้าผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ที่ที่ยังขึ้นมายืนหรือทำอะไรได้เองอ่ะ ก็ ก็จะให้แปรงอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นนอนติดเตียงอ่ะ position เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย จะเกิดการสำลักได้ง่ายนะคะ ก็ควรจะเป็น สี่สิบห้า องศา นะคะ แล้วเราก็ไม่ปวดหลังพอถ้ามีเตียงไฟฟ้าก็จะดีคือคือทำให้มันสูงเหมือนเก้าอี้ทันทันตกรรมขึ้นมาสูงแล้วเราก็ก้มลงไปไม่เยอะมากมีแสงที่มันมีคนนึงช่วยถือไฟอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นไฟที่เราติดบนศีรษะเราถ้าเราถนัดแล้วก็ส่องแล้วก็ทำงาน ต่อไปก็จะเอาฟันเทียมหรือฟันปลอมเนี่ยออกมา แล้วก็ไปดูในช่องปากจะมีเศษอาหารติดอยู่ คนที่อาจจะให้อาหารทางสายยางก็จะมีคราบมีสกปรกการทำความสะอาดช่องปากทุกวันเนี่ยมันจะเหมือนกำจัดไอ้พวกอย่างเงี้ยออกไปทำให้เสมหะไม่ข้นไม่เหนียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราดูเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาความที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเหมือนเนื้อเจลทำความสะอาดเป็น moisture แล้วก็มีฟองน้ำไปเช็ดทำความสะอาดในพวกคราบน้ำลายหรือความมอมแมมทั้งหลายออกไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดู ในลิ้นนะคะแล้วก็ซี่ฟันแล้วเราก็แปรงฟัน ซึ่งตามที่แจ้งไว้ว่าอาจจะใช้ยาสีฟันที่มี ฟองน้อยฟองไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ที่ชอบได้เลย แต่ขอให้มีฟลูออไรด์นะคะ พอแปรงฟันอะไรเสร็จผู้ที่ยังบ้วนน้ำได้ก็จับประคองขึ้นมา แล้วก็จะมีชามรูปไตที่มันพอดีกับช่องปากแล้วก็บ้วนน้ำออกมา แต่ถ้าบ้วนน้ำไม่ได้ก็จะจับเอียง สี่สิบห้า องศาเช็ดนะคะ แล้วก็กวาดกวาดออกมานะจากนั้นก็จะเป็นการ ทำความสะอาดใส่ moisture เข้าไปในช่องปากอีกทีนึง ก็จะจบเรื่องของใน oral care ในตรงนี้แล้ว แล้วสุดท้ายเราถึงจะไปจัดการกับฟันเทียมที่เราออกมาแล้วว่ามันจะมีแปรงไว้สำหรับแปรงฟันเทียม เพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเราใช้แปรงที่แข็งไปหรือใช้ยาสีฟันมาแปรงเนี่ยตัวยาสีฟันมันจะมีผงขัด มันจะทำให้เนื้อฟันเทียมอ่ะเป็นรอย ซึ่งพอเป็นรอยมันก็จะสกปรกง่ายติดง่ายเหมือนเวลาเราไม่อยากให้ของมันเป็นรอยอย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีแปรงขนแปรงเฉพาะต่างหากแล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นจะต้องมาแปรงกับยาสีฟันจริงๆแล้วแนะนำใช้เม็ดฟู่เพราะว่าเม็ดน่ะมันจะมีตัวยาเพื่อจะไปทำความสะอาดที่ผิวของตัวพลาสติกหรือไม่ก็โลหะที่เป็นฟันเทียมนะคะแล้วจากนั้นก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วถึงกลับมาใส่ก็จะรู้สึกอ้อช่องปากสะอาดรู้สึกสดชื่นขึ้น ก็มีหลากหลายเห็นว่าในช่องปากเนี่ยจริงๆเราก็แค่เอ่อทำให้มันสะอาดแปรงฟันบางคนก็รู้สึกว่ามีแค่นี้เองแต่จริงๆอ่ะมันมี เอ่อวัสดุอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเรื่องของเอ่อผ้าก๊อซนะเอ่อที่เช็ดในช่องปากผ้าก๊อซที่เอ่อผลิตขึ้นมาโดยที่มันมีความเป็นเมชเป็นเป็นเป็นตะแกรงนิดๆนะคะเพื่อว่าเวลาเราเช็ดในลิ้นเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าเราต้องเช็ดกระพุ้งแก้มเช็ดลิ้นให้สะอาดนะคะแล้วในคนที่บางทีบ้วนปากได้ไม่เต็มที่เราก็จะมีเช็ดตำแหน่งของผิวฟันด้วยเพราะฉะนั้นการออกแบบผ้าก๊อซให้มันมีความเป็นเมชมีความเป็นเป็น เป็นตะแกรงตะแกรงขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งในการทำความสะอาด ซึ่งก็มีผ้าก๊อซแบบชนิดเปียกแล้วก็ชนิดแห้งเนาะแล้วแต่ลักษณะวัตถุประสงค์ที่จะใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในในอันนึงที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นในการทำความสะอาด ถ้าบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่กล้าเอาแปรงไปแปรงลิ้น แล้วก็เอาผ้าก๊อซเนี่ยจับลิ้นแล้วก็แล้วก็ช่วยแปรงเหมือนกับช่วยจับแทนที่เราจะเอานิ้วเราเฉยๆก็จะเป็นผ้าก๊อซช่วยจับหรือผ้าก๊อซเช็ดลิ้นนะคะ เพราะว่าลิ้นเนี่ยเออขอแถมอีกนิดนึงเวลาดูความสะอาดลิ้นเนี่ยเรามองแล้วแบ่งแบ่งเหมือนมองแลบลิ้นออกมา แล้วเราก็ดูลิ้นเนี่ยแบ่งเป็นเป็นเก้าช่องนะคะ คือถ้ามันมอมแมมเนี่ยเหมือนเหมือนตีตารางเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แนวขวางเนี่ยมันก็จะประมาณเก้าช่องนะคะ ถ้าเกินกว่าสัก สามสี่ ช่องในช่องปากที่มอมแมมเป็นเป็นแบบมีสกปรกฝ้าขาวๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามมองให้เห็นเป็นเหมือนตะแกรงเก้าช่องมาวางที่ลิ้น เพราะฉะนั้นเราพยายามให้มันไม่ไม่ไม่เกินครึ่งหนึ่งอะที่มอมแมม เพราะฉะนั้นถ้าเกินครึ่งต้องต้องตั้งใจทำความสะอาดให้ได้เยอะๆ เอาผ้าก๊อซมาจับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเจลทำความสะอาดนะคะ ก็จะเป็นแบบ ที่บอกมันจะเป็นเจลใสๆแล้วก็ใช้กับ ฟองน้ำนะคะ ซึ่งจะมีรูปให้ดูว่าฟองน้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นด้ามที่เป็นกระดาษ มันก็จะต้องทำตั้งแต่เริ่มต้นที่เริ่มเริ่มเป็นแบบภาวะสมองเสื่อมน้อยๆก่อนให้เขามีความร่วมมือนะคะ เพราะว่าอย่างที่ว่าถ้าเวลาภาวะสมองเสื่อมเยอะแล้วพฤติกรรมมันเปลี่ยนมันมีความอาจจะมีความก้าวร้าวอาจจะมีความร่วมมือต่ำนะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมอ่ะให้มันดูสงบนิ่งสะอาด สงบเรียงเป็นลำดับขั้นอะไรเงี้ยจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายให้รู้สึกว่าโอเคความร่วมมือมันดี เพราะคนที่ดูแลก็จะเหมือนต้องนึกซะว่าเหมือนได้รับเกียรติในการที่จะดูแลอีกคนคนหนึ่งนอกจากตัวเราเองเลยนะคะ เรื่องของการดูแลในช่องปากตาม step ต่างๆ มีอยู่แปด แปดหัวข้อที่จะต้อง checklist เนาะ step ที่จะต้องทำแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ต้องคอยเปลี่ยนคอยดูแลเสมอให้มันไม่ไม่ได้แบบ ไปแช่น้ำชื้นติดเชื้อราได้ง่าย คือต้องทำความสะอาดเคาะแปรงเก็บให้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกครั้งวางไว้ที่หัวเตียง ให้เห็นได้ง่าย มียาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยวางให้หมดให้มันเห็น ก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้ดูแลเอง เพราะว่าเหมือนกับว่าเราอ่ะก็จะต้องมีมีความสุขเพียงพอที่เราจะไปเติมความสุขให้กับคนอื่นได้ เพราะถ้าเราอ่ะดูแลตัวเราเองได้ไม่ดี เราก็จะต้องกำจัดตั้งแต่ความมูดดี้ ความรู้สึกเหนื่อย ความอะไรต่างๆออกไป ถ้าเรายังไม่พร้อม เราก็อาจจะต้องหยุดก่อนหรือเปลี่ยนผู้ดูแลสลับกันหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้ได้ เอ่อ เพราะว่าผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงอ่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับคนดูแลจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นการการดูแลผู้ดูแลก็เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่ง่ายสุดคือการมีความสุขได้ง่ายๆในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็น่าจะเป็นพลังบวกที่ดีที่สุด
ติดตาม ฮาวทูสมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ ไลน์ at healthybrain mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ